ซึ่งถ้าเราเอาไปวันนี้ ทางวัดเขาไม่การกฐินให้เรา นะไม่การกฐินให้เรา การที่ไปถวายกฐินแล้วไม่การกฐินมันก็เหมือนกับไม่ได้ถวายนะครับ แต่พรุ่งนี้เป็นวันจันทร์ พรุ่งนี้เป็นวันจันทร์เราก็จะให้ทาง ผู้นำชุมชนนะครับปิดบัญชีนะครับปิดบัญชีที่ เปิด เป็นบัญชีเฉพาะกิจนะครับที่ลุงพลเคยแจ้งให้ทราบนะครับ ปิด แล้วก็นำยอดนะครับยอดกฐินนะครับมารวม เพื่อที่นำไปถวายนะครับวันที่19นะครับพฤศจิกายนนะครับ
โอเค
วันนั้นก็จะเป็นวันที่ทางวัดนะครับ เรานำไปถวายแล้วก็การกฐินให้เรานะครับ ก็จะทำให้ FC นะครับแล้วก็ผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านนะครับ ได้ร่วมทำบุญ กฐิน9วัดนะครับร่วมกัน ถึงจะถูกต้องนะครับ ก็เรียนให้ทราบตามนี้นะครับลุงจิมเข้ามาถาม
ตอนแรกว่าจะก๊อปเอาแล้วไม่ก๊อปแล้วจะเข้ามาก็กลัวมีทหาร
ซึ่งวันนี้เป็นวันอาทิตย์
วัดป่าไม้นะ
วันนี้เป็นวันอาทิตย์ อาจจะปิดไม่ได้ ธนาคารอาจจะหยุด
สามารถยังโอนได้เลยนะวัดบ้านป่าไม้นะครับโอเค พรุ่งนี้ก็จะไปที่วัดบ้านเปียด
วัดจอมศรีบ้านเปียด
วัดจอมศรีบ้านเปียดนะครับอยู่ดงหลวงเนาะ ไม่กลัวนะลุงลุยต่อเหลือ3ต้นนะครับ เดี๋ยวนะครับ Good morning Thank you อย่าใส่หัวข้อแรงเด้อทหารเด้อ
ครับเลื่อนเนี่ยนะ
บุกลุงจิมมี่บุกบ้านลุงพลไม่เอาเด้อ เกิดเรื่องอะไรแล้วเมื่อกี้นี่โอ้ย
เลื่อนเลื่อนเลื่อน
ค่อยดูแล้วตกใจเลย
ใช่ธนาคารหยุดครับแต่ก็คงเป็นพรุ่งนี้นะครับ สำหรับใครที่อยากร่วมทำบุญนะครับก็ยังร่วมได้นะครับ พรุ่งนี้เราก็จะให้ทางผู้นำชุมชนนะครับปิดบัญชีนะครับ เพราะถ้างั้นก็ มันก็จะ ไม่จบนะครับมันก็จะไม่จบเราก็จะทำให้มัน ก็ไว้คราวต่อไปนะครับคราวต่อไปถ้ามีโอกาสได้ร่วมทำบุญกันอีกนะครับลุงพลก็จะแจ้งให้ทราบนะครับ ผลป้าแตนก็จะแจ้งให้ทราบนะครับ คุณวรกิจ คุณวรกิจ มีแต่ภาษาอังกฤษเลย สะกดไม่ทันเลย รักเดียวใจเดียววังตูม Channel ซัมซุง ซัมซุงมีกี่ซัมซุงเนี่ย ทั้งดีและไม่ดีบ่ซัมซุงเนี่ย ไอหัวจุก คุณวิไลฟังข้าวมาแล้ว คุณนิพา คุณเพชร คุณคำพันธ์ คุณอุบล ทีนี้ดีใจได้ร่วมบุญกับลุงเก้าวัดเลยค่ะขอบคุณครับ ก็ ทำตามกำลังศรัทธานะครับ ทำ ตาม กำลังที่เรามีนะครับ นะมีน้อยทำน้อยนะครับ ทำไม่ให้ตัวเองลำบากก็คือการทำบุญนะครับ แต่ถ้าทำแล้วลำบากถือว่าไม่ใช่การทำบุญนะครับ ถ้าจบกฎหมายเราหางานได้ดีกว่าเดิม นะมันตั้ง5 ปีนู่นนะครับ การเรียนกฎหมายก็ต้องใช้เวลานะครับ ดียามเช้าค่ะจากมาเลเซียนะครับ โอ้มิวสิกเป็นกำลังใจให้ค่ะ คุณป้อมคุณนุชริน คุณเจสสิก้านะครับคุณสามคุณซัมซุงเอาซัมซุงนี่มีแล้วอ่ะ นาเองค่ะลุง กดรายงานเขาอีก ขอตัวนอนก่อนนะครับฟินแลนด์ตี 3ค่ะอ๋อครับผม นอนหลับฝันดีครับ ทนายลุงมาวันไหนคะ ก็ท่านยังไม่ได้โทรศัพท์มาแจ้งนะครับ แต่เรานัดหมายกันแล้ววันนะครับ นัดหมายวัน รู้กำหนดวันนะครับ แต่ ยังไม่รู้ว่าท่านจะมาวันไหนนะครับ อนุโมทนาบุญด้วยค่ะคุณมิวสิกซองนะครับ สิงโต คุณกนพรนะครับ คุณจำนง คุณสุพร คุณชุติการ คุณรับพลสิงห์ คุณอรุณี คุณลักเล่ร้องเพลงให้ฟังหน่อยครับ มันยังเช้าอยู่ครับ ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้ใช้ เสียงร้องเพลงเท่าไหร่นะครับ ป้าแตนบอกหน้าปกทำไมหน้าย่นอย่างมันก็ย่นธรรมดาเนี่ยเพราะเรา ทำย่นอย่างนี้มันก็ต้องขึ้นอยู่แล้วครับ พอยักคิ้วขึ้นมันก็ย่นทุกคนนะ ไม่ใช่แต่ผู้ใหญ่นะเด็กก็ย่นเหมือนกันนะครับ เพราะการยิ้มแล้วก็การทำใบหน้าที่มันขมวดเข้ามันก็จะ หดนะครับลุงยิ้มหน่อยอย่าทำเครียดนะครับคุณพิมพ์นะขอบคุณครับ สวัสดีคุณลุงจากเชียงรายนะลุงทิมินีนะลุงทินี คุณนูนนะครับโอ้ภาษาอังกฤษล้วนๆเลยอ่านไม่ทันแล้วคุณยายเล็ก คุณพรพิมล บอก ครีมลุงส่งออสเตรเลียกี่วันถึงคะ ถ้าส่งทางไปรษณีย์นะครับส่งไปรษณีย์นี่เรา กี่วันจ้ะ นะออสเตรเลียมันใช้ระยะเวลากี่วันถึง
มันกำหนดไม่ได้ครับ
นะ อันนี้ ลุงไม่ทราบนะครับว่ากี่วันถึงนะครับ แต่ก็ต้องใช้เวลานิดนึงนะครับน่าจะไม่เกิน14วันเนาะ
ครับ
น่าจะไม่เกินนี้นะครับ
ครับ
เพราะว่า
2 อาทิตย์
ในรัฐแต่ละรัฐนั้นน่าจะไม่เกิน2อาทิตย์นะครับน่าจะไม่เกิน2อาทิตย์ อ๋อลุงลีอาเขาไม่ทราบแล้วลีอามายัง
มานี่แหละ
เห็นไหมข้างนอกเห็นไหม
ครับ ยังครับ
คุณเจียนจิลาสวัสดี ลุง จ๋าอ่านหน่อยค่ะคุณเจียนจิลาขุนพลหญิงสี่นะครับลุงอ่านหน่อยค่ะ อ่านแล้วนะครับ คุณสุรินทร์นะครับคุณสุรินทร์สวัสดียามเช้าค่ะลุงป้านะครับขอบคุณครับคุณสเลเตแม่แสนดีนะครับ คุณนุชรินทร์นะครับพี่ติ๋ว พี่ติ๋ว พี่ติ๋วที่อยู่กับสหายหรือเปล่า พี่ติ๋วนิก้านะพี่ติ๋วนิก้า คุณนิชคุณนะครับ MLM อีกหนึ่งกำลังใจนะคะลุงนะครับ